สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็ซื้อปลามา
ทำปลาแดดเดียว
มาคั่ว คั่วเบิดคืนเมื่อคืน จนฮอด 5 ทุ่ม ทั้งเอ็ดปลาแดกแน่ ทั้งเอ็ดปลาแห้งแน่ ทั้งเอ็ดปลาส้มแน่ซั่น มีแต่แนวเพิ่นเอ็ด <laughs> สุดท้ายมาจักสิเอ็ดปลาหยังดี อันนี้อันได้ปลาแห้ง ปลาย่างค่ะ
จะทำปลาแดดเดียวตัวนี้
จะทำปลาแดดเดียว อันนี้จะเอาไปอัน หั่น แดดไปใส่ละซั่น เมื่อกี้นี่คือแดดแฮงแท้ บัดนี้คือบ่มีแดดละ อันนี้จะไปอัน เอาไปใส่แดดก่อน ใส่แดดแล้วก็ให้มันแห้งๆ จักหน่อย
ใส่แดดประมาณ 2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมง
แล้วก็มาใส่ไฟอีก
แล้วก็เอามาใส่ไฟเนาะ
อ่อนๆ เออ
ย่างไฟ อันนี้ใส่แดดนี่เพราะว่าบ่ให้มันติดคาเนาะ เวลาไปใส่ไฟ
แม่น
แต่ถ้าอันบ่ใส่ไฟเนี่ย ถ้าบ่ใส่แดดเนี่ย เวลาให้เฮาไปพลิก เฮาไปปิ้นเนี่ยมันจะติดคา อันนี้เอาไปแผ่แดดก่อน 2 ชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งแล้วก็พลิก พลิกแล้วก็ปิ้นนะ กลับด้านแล้วก็เอาอีกชั่วโมงหนึ่งเป็น 2 ชั่วโมง ด้านละชั่วโมง อันนี้จะเอาไปพลิก เอาไป
อันนี้ใส่แดดแล้ว
ใส่แดดละ
เตรียมใส่แดด
เตรียมใส่แดด อันนี้ก็เอาใส่ผงชูรสแล้วกับกระเทียม หมักผงชูรสกับกระเทียมแล้ว
หมักแล้ว
แต่หากบ่ได้ใส่น้ำตาล เพราะว่าบ่มักน้ำตาลนะ น้ำตาลบ่ได้ใส่ อันเอ็ดแบบคนเฒ่าเก่าๆ ล่ะ
เอ็ดแบบโบราณๆ
กินแบบโบราณเก่า
อายุจะได้ยืนยาว
อายุยืนยาวเลย ถ้ามันแห้งแล้วก็เอาไปป่น ป่น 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 ตำ ตำ ตำแหลกๆ แล้วก็กินกับลวกผัก ลวกผักสดก็ได้ ผักสดกับผักกระเฉด ผักลวกกับผักชะอมลวก
แดดก็หายแล้วนี่
โอ้ แดดหั่นติ
ได้ใส่ไฟอ่อนๆ
ฮอด 5 ทุ่มพอได้เมื่อคืนนี้
โตเอ็ดอันนี้
<laughs> ปลา 3 โลเลย ฮอด 3 โลไปเลยปลา <laughs> เที่ยว บ่เดียว เที่ยวอันเฮ็ดไปได้เนาะว่า โตใหญ่มันโดด โตใหญ่มาโดดสิเอ็ด โตใหญ่ว่าทีแรกว่าสิเอ็ดปลาส้ม ใส่น้ำเกลือแล้วเรียบร้อย แข็งกระทอดอันนี้ก็ดี เออ ใส่น้ำเกลือบ่คืนหมดเลยเฮ้ย อันนี้คนละเอามาล้าง เอามาล้างแล้วก็มาคั้นแล้วบัดนี้ ใส่กระเทียม ใส่อันข้าว บัดนี้โดดสิบ่ส้ม บัดนี้สิเอ็ดนึ่งปลานึ่งว่าซั่น สิเอ็ด เอาไปอันหมักใส่กระเทียมกับข้าว เอ็ดปลานึ่งเอา
เออ เอ็ดปลานึ่ง
กะแซ่บคือกัน ปลานึ่ง ไอ้ตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆ ปลาส้ม
เตย เตยมาเอาอันนี้มึงอันนี้ เตย เตยมากินปลานี่
อันนี้คือถังย่างปลานะคะนี่ ย่างใส่ถัง
เดี๋ยวก่อไฟก่อน
ก่อไฟย่างใส่ถัง เอาไปผึ่งแดดไว้แล้ว ถ้ามันหมาดๆ แล้วก็จะเอามาใส่ไฟย่าง อันนี้คือถังนะคะ ถังย่างปลา บัดนี้เปลี่ยนแปลงแล้วบัดนี้ ว่าสิเฮ็ดส้มปลาบ่เฮ็ด บัดนี้สิเอาอันข้าวใส่แล้วก็สิเอาตะไคร้ใส่ นึ่งได้ ปิ้งได้ ทอดได้ นี่เอือบไว้เรียบร้อยแล้ว เอาใส่ช่องฟรีซ แล้วก็เอามาปิ้ง แล้วก็เอามาทอด หรือจะเอามานึ่งก็ได้ ช่วงนี้กันเพิ่นไปไล่มองได้ปลาก็เลยซื้อไว้ ถ้าน้ำบ่ขึ้น น้ำฝนบ่ตกนี่มันสิบ่มีได้ปลา มันสิหายากอยู่
อันนี้เขาเอาเก็บไว้กินนานได้
อันนี้เก็บไว้กินนานๆ ดนๆ เนาะ กับเฮาอันนั้นเลยเฮ้ย กับเฮาเฮ็ดปลาแห้งปลาย่างเลย มันจะได้กินดน
เออ เฮาสิเอือบแล้วเด้
หอม ใส่ตะไคร้ก็หอม หอม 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 คั้นไป คั้นเข้าเนื้อเข้าหนัง
มันจะเข้าเนื้อ เพราะว่าเฮาอันหมักนะ เฮาบ่ต้องใส่เกลือ มาเอือบใส่ข้าว เป็นส้มแล้วมันก็ปิ้งแซ่บ
ส้มอำลำเลยติ ล้างเรียบร้อยเลย ทางในหั้นล้างคักแฮง
บ่เฮ้ย ว่าแต่เฮ็ดส้มเห็นบ่
ว่าแต่เฮ็ดส้มเฮ้ย
เออ
มันสินัวอยู่บ่
นัวคือเก่า แห้งบ่คาว แห้งอร่อย
ล้างเกลี้ยงอร่อยเลยว่าสิเฮ็ดส้มแล้ว น้ำจังขาว เพราะว่าถ้าล้างหลายนี่
โอ้ บ่เฮ้ย
ล้างหลายน้ำมันจะขาว
พอดีเนาะ แต่ว่าจังเอ็ดคักเนาะ พุ่นน่ะขาว เออ เนื้อขาว
บัดนี้เวลาเอาไปส้มมันก็ขาว น้ำขาว น้ำมันสิบ่ขุ่นนะ น้ำสิขาว
น้ำมันสิใสเลย
น้ำใส ล้างคักนะ ถ้าไม่ล้างบ่คักมันจะมีน้ำมันแดงๆ มันจะออกมา
อันนี้แปรรูปมันใช่ไหม
แปรรูปเป็นอันปลานึ่งกับปลา
ปลาปิ้ง
ปลาปิ้ง
เออ เปลี่ยนได้เมนู
ทอดก็ได้ ปิ้งก็ได้ นึ่ง
สองเมนู
เออ
ถ้าเป็นส้มกินได้อย่างเดียวได้
เออ
อันนี้นึ่งก็ได้
นั่นเลย
เก็บกิน
หาผักมาลวกกินกัน
กินนาน กินโดนได้แบบนี้
ใส่ช่องฟรีซ
บ่ใส่ฟรีซก็ใส่ธรรมดาก็ได้เด้อ เพราะว่าเฮาเอือบหมักพอดีแล้วนะ
อันแข็งก็คือตอนแข็งบ่ ตอนแข็งเลย เพราะว่า
เพราะว่าแช่เกลือแล้ว
แช่เกลือแล้ว แช่น้ำเกลือแล้ว
นึ่งพอดี
ตัวใหญ่ๆ เลยว่าใส่ส้มเหมือน แปรสภาพเลยบัดนี้ติ
แปรสภาพเปลี่ยน
แปรสภาพ
เก็บไว้กินโดนได้เลยเฮ้ย อันนี้ค่ะ เพื่อฝนสิตก เพื่อปลาสิมาอีก
โอ้ย เพื่อปลาสิมา เพื่อฝนสิตกก็พูดเด้ มื้อใดแห้งนาขวัญนะ แห้งนาขวัญแล้วมันสิตกอยู่บ่แค่นั้นแหละ
เออ อันนี้มันกำลังสิมา แห้งนาขวัญมื้อนี้แหละ เลขบ่ออกวันแรงงานมื้อใด
วันแรงงาน
โอ้ ยัง
มื้อนี้วันแรงงาน
มื้อนี้วันแรงงาน
แห้งนาขวัญมื้อใดยังบ่เบิ่งเลย
อันใด
แห้งนาขวัญแล้วบางทีมันฝนตกหั้นนะ คันฝนตกมาแบบสิหั้นน้ำหลายนี่ก็โอกาสได้ปลาอยู่ ปลามาปลาหลาย
ปลามันก็สิขึ้นมา
ได้เฮ็ดปลาแดกพร้อมเลย ปลาแดก
เฮ็ดปลาแดกตอนใหญ่อยู่บ่
ตอนบ่น้อยเนาะ รุ่นเล็กปลาแดกนะ
โอ้ รุ่นนี้
รุ่นเล็กกว่านี้
บ่
รุ่นเล็กกว่าฮอดอันปลาย่างนั้น
บ่ เพราะว่าปลาเขาบ่ได้คัดเนาะ
แม่น พอดีอันมีสามขนาดเลือกนะ
มันเป็นจักโลเขาเจ้าขายเนาะ มันเป็นโลนะ เขาเป็นถุงขาย
เป็นโล
บ่
แม่น เฮ็ดเป็นรุ่นใหญ่ รุ่นกลาง รุ่นเล็ก
ดีกว่าไปตลาด เออ ตลาดติดโควิดอีก
แม่นหั้นแหละ ไปตลาดบ่ได้ไป ทีนี้ว่าเขาเจ้ามีมาขายในบ้านก็เลยซื้อเอา เพราะว่าบ่ต้องเข้าตลาดนะ บ่อยากเข้าตลาด ไปก็ยาก ใส่แมส ใส่หน้ากาก ล้างมือ
น้ำมันเติมไปอีก
ไปอีก น้ำมันเติมอีก อันนี้เขาจะเอามาขายในบ้านก็เลยซื้อเอาสิดอก เอาเถอะ
เออ นึ่งปิ้งนี่แซ่บ หอม
หอมพร้อมติ นึ่งปิ้งแซ่บ หอม นี่ ได้การแล้ว
ถ่ายเรียบร้อยแล้วบ่ ส้มได้ถ่ายแหละ
ส้มบ่ยัง
นั่นเด้ เป็นถุงเรียบร้อยแล้ว
อันนี้ส้มปลาคั้นละ คั้นเมื่อ 4 วันก่อนนะ เป็นแล้วนะนี่ 4 คืนแล้วเฮ้ย 4 คืนมื้อแลงนี่นะ
บ่
แม่น เป็นแล้วนี่
โอ้ 4 คืนก็ให้กินได้
4 คืนเลยกินได้เลย เอาไปทอดก็ได้ เอาไปปิ้งก็ได้นี่
เออ
แซ่บได้
ส้มอาหารเนาะ
แม่น
มันก็ว่าอยู่
เอาไปปิ้งใส่อัน เอาใบตอง ใบตองห่อเฮ้ย
เออ
เนี่ย เอาใบตองน้ำห่อมาปิ้งไง เฮ้ย มาหาย่างปลาแล้วเอาใบตองมาห่อปิ้ง
กินแลงเลยฮะ
แซ่บเด้
แซ่บอันนี้
ปิ้งส้มใส่ใบตองนะ มันสิหอม แล้วก็มันสิเป็น มันสิบ่กินดิบ เฮากินสุก ปิ้งเอา ปิ้งใส่ใบตองห่อ ตรงนี้ก็เป็นแล้วนี่ สั่งผู้ชำนาญชาญผู้ใด
เออ
ผู้เชี่ยวชาญผู้ใด คั้นกันนี่ ส้มปลา มีส้มปลา มีปลาย่าง มีปลานึ่งอะ โอเคแล้วเนาะ
เออ กินหลายวัน
อันนี้ว่าได้กินอันบะหาร
เอาเลือก เลือก
ไปไสบ่ได้ โควิดหั้นนะ ไปไสบ่ได้ ก็เลยซื้อปลามากักตุนไว้ กินปลาเป็นหลัก กินผักเยอะๆ แล้วก็กินน้ำต้มขิง
เออ
น้ำต้มขิงนี่กินแทนน้ำเลย เพราะว่าเพิ่นไล่คอเป็นหวัด ให้ต้มน้ำขิงกิน แล้วก็อย่านอนห้องแอร์ คันแม่นฮ้อนก็อดเอา เพราะว่าคันแม่นไผเป็นไข้เด้ ถ้าไผเป็นไข้บ่ให้นอนห้องแอร์ ให้ออกมากินน้ำต้มขิง แล้วก็กินยาฆ่าเชื้อ ให้เหงื่อมันออกแล้ว ให้มันเซาไข้แล้วจั่งเข้าไปนอนห้องแอร์ เพิ่นว่า พยายามอย่าให้เป็นไข้นะคะ ช่วงโควิดนี่ค่ะ ห้ามบ่ให้เป็นไข้ เพิ่นว่า สุขภาพให้ดีด้วยนะทุกคน ช่วงโควิดนี้ค่ะ มันสิรุนแรงเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น มันก็ไปเกี่ยวกับอันคนดอก สุขภาพคนดอก ความดัน เบาหวาน เส้นเลือดในสมองตีบ ว่าซั่น บัดนี้เส้นเลือดมันเข้าไปข้างใน มันไหลบ่ทัน มันไหลบ่ไป มันก็ทำให้อันไตวาย ตับวาย เพิ่นว่า น้ำท่วมปอดนะ หลายอย่าง ทีนี้เราก็กินน้ำร้อนช้อนกลาง กินน้ำต้มขิง ขิงแก่ๆ นะคะ เอามาต้มกิน กินทุกวันแทนน้ำเลยพู้นล่ะ ยามมื้อเช้าก็ล้างคอด้วยน้ำอุ่น แล้วก็เอาน้ำมะนาวใส่นำ เพราะว่ามันจะเป็นด่าง ถ้าเป็นด่างมันบ่ชอบอยู่ด้วยเชื้อโรค แต่ถ้าร่างกายเป็นกรดมันจะชอบอยู่ แต่ถ้าเป็นด่างเนี่ยมันบ่ชอบอยู่ อันนี้ก็คือเว้าเรื่องอันชีวิตประจำวันนะคะ แต่ละมื้อละเว็นต่อสู้ไปค่ะ เพราะว่าช่วงนี้หั่นมันโรคภัยไข้เจ็บหลาย ให้ระวังการอยู่การกิน การไปการมา พบปะเพื่อนฝูงสังสรรค์บ่คักคือเก่าเด้อค่ะ โรคภัยไข้เจ็บก็มาหลายทางมาหลายแบบ ทีนี้ก็รักษาสุขภาพให้ดีทุกคนด้วยนะคะ เป็นห่วงทุกคนนะคะ ต้องตั้งสติก่อนสตาร์ท ทำวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะ ก่อนที่จะไม่ได้ทำ สิ่งไหนที่ยังบ่ทำก็รีบทำ สิ่งไหนที่ยังคิดว่า โอ๊ย ไปแล้วก่อนแล้วจั่งเฮ็ด โอ๊ย ไปแล้วก่อนถึงเวลาจะเฮ็ด อย่าเว้าคำนั้นค่ะ มันอาจจะสายเกินไป เพราะว่าเราไม่รู้วันเวลาที่ เรารู้แต่วันเกิด แต่เราไม่รู้วันตาย ทีนี้เฮาก็บ่จักว่าสิตายเวลาใด จะไปเวลาใด จะเป็นหรือบ่เป็น อันนี้เฮาก็ยังบ่รู้ เราไม่รู้อนาคต แต่ปัจจุบันเรารู้ค่ะ ปัจจุบันนี้คือทำให้ดีที่สุดค่ะ เท่าที่จะทำได้ค่ะ อันนี้ใส่ไฟแล้ว
เฮาก็ต้อง
เฮาต้องปีนบ่ให้มันติดคาเนาะ
เออ เฮาต้องกลับไปกลับมา
กลับไปกลับมา ในช่วงที่อันเอาใส่ไฟใหม่ๆ
ช่วงที่ไฟใหม่ๆ เฮาอย่าปะ
อันนี้คือหุ้ม เพราะว่าแดดบ่มี แดดบ่มา แดดๆ
เอาไฟอ่อน
ฝนมันไปแล้ว แดดมันไปแล้ว ฝนกำลังจะมา เอาไฟอ่อนๆ หุมๆ พอดีฮาดละเด้ ฮาดแล้วได้เฮ้ย
เออ
มันหมาดละ
ถังมันสิฮ้อนเร็ว
มันหมาดละเด้ โอ้ยเด้ แห้งไว เพราะว่า
ใส่ถัง
มันจะได้ แมงวันจะไม่ได้ตอม
เออ
เพราะว่ามันจะหอมๆ แล้วถึงไฟแล้ว
ตากแดด
เออ ไม่ต้องตากแดด เอามาหุมไฟเลย หุมไฟอ่อนๆ หุมไฟอ่อนๆ นะคะ
อย่าเอาไฟแฮง ไฟแฮงมันก็เปื่อยแน่
อ่อนๆ เด้
ช่วงนี้ ช่วงแรกๆ นะ
ช่วงแรกๆ นี่หว่า
ช่วงนี้ต้องหุมไฟอ่อนๆ แต่เก่าหั้นได้มีผัว ผัวหา เฮามีผัวโลดหาเอง
เบิ่งแน่เด้
อันนี้คือก็กลับไปกลับมาช่วงนี้ฮะ เพราะว่ามันจั่งบ่ติด
ทำเองกินเอง เพื่อความอยู่รอดของตัวเอง
เออ ไม่ใช่ของคนอื่นนะ
แต่ละคนก็รักษาชีวิตไว้แหละค่ะ เพื่อความอยู่รอดของตัวเอง ผู้ใดมีครอบครัวก็รับผิดชอบหลายแน่ ลูกเต้าหลานเหลนหลอดกระปอดหัวเขียว ช่วงนี้แฮ่งข้าวยากหมากแพง ไปทำงานก็บ่ได้ โควิดระบาด ไปไสก็บ่ได้ เฮ็ดหยังก็บ่ได้ มีแต่เข้าป่าเข้าดงหมดละ ลงทุ่งหมดละ
ก้านแมงจีนูน
ก้านแมงจีนูนติ เขาเจ้าไปก้านในตัวละบาทบ่เถอะ
บ่
คนที่ขายไปเฮาน่ะไปก้านนะ
โอ้
มันก็คือไปก้านแมงจีนูน เดี๋ยวนี้หั้นบ่ค่อยได้หลาย แต่ก่อนได้หลายแท้
โอ้
ตัวละบาทพุ้นนะเฮ้ย ขายนะ บัดนี้แบบไอ้กะเว็นเพิ่นก็พากันไปเอาปลา
เอาปลา
กลางคืนพากันแกง ก้านแมงจีนูน นี่เฮาก็เลยว่า โอ้ คันได้ปลาเอามาให้แหน่เด้อ โอ้ เฮาว่า คันได้ปลา มื้อนั้นแต่เคยได้ปลา อันปลาตอง เฮาเอาปลาตองเอามาคั้นส้ม คั้นส้ม อันห่อเลย
ห่อขาย
เออ
สีพื้นแล้วแห้งห่อขาย
เอาคั้นส้มห่อเลย ปลาตอง ปลาตองใหญ่เด้อ ไอ้ 5 กิโลของมื้อนะ
ป้าติเฮ้ย
เออ บัดนี้เพิ่นอัน มันไผบ่ได้เอา
บ่ เอ็ดเป็นตอน เอ็ดเป็นตอนขายก็ได้ขาย เฮ้ย แม่น เอ็ดทุบๆ แหลกๆ นะ
แล้วก็อันหมักข้าว หมักอันนั้น แล้วก็เอ็ดแบบนึ่งนะเฮ้ย
เอ็ดเป็นชิ้นเป็นชิ้นนึ่ง
ชิ้นหนึ่งอะนะ เอาไปนึ่งนะ ปลาตองนะ เออ ทุบๆ อันกระดูกมันออกแล้วก็หมักแล้วก็เอาไปนึ่ง นึ่งปลาตองก็แซ่บอยู่ได้
แซ่บ เดี๋ยวเราติดขาเห็น
เออ ติดขา
ปีนบ่ทันบ่ได้
คันปีนบ่ทันฮะ
เฮาต้อง
เฮาต้องปีนทัน
ช่วงแรกๆ นี่
เออ ช่วงแรกๆ ฮะ
เฮาต้อง
ช่วงแรกๆ ก็ต้องอันปีนไวแน่ติ
เดี๋ยวมันสะบัดกัน
สะบัดละเด้หั่นเด้ ลมพัดฟ้าฮ้องก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าอยู่ในเฮือน
เออ
ค่ะติ
สบาย
ค่ะขนาดติ ย่างปลาแห้ง ส้มปลา ปลานึ่ง โอ้ ได้การหั่นนะ
อันนี้เฮ้ย สิสำเร็จแล้วก็แห้งเลย
เออ
แต่ว่าตู้เย็นมันบ่แล้วเด้
ได้ประโยชน์อยู่ได้ติ คั่วปลา
ได้ย้อนสร้างเป็นมาเฮ้ย อี ชีวิตเปลี่ยนไป
ชีวิตเปลี่ยนไป
เปลี่ยนไป
ชีวิตเปลี่ยนไปติ ชีวิตเปลี่ยนแปลงได้ ชีวิตพ้นวิกฤตได้ ประคองตัวเองได้ เข้มแข็งได้ พยายามทำอารมณ์ให้ดี อย่าซีเรียส โรคภัยจะไม่เข้ามา ว่าซั่น ทำให้อารมณ์ดี ออกกำลังกาย หาแนวเฮ็ด หาแนวอัน
หาแนวเฮ็ดแนว
บ่ให้ตัวเองว่าง คิดหลายซีเรียส บางคนอัน เพราะว่าติดแล้วผัดเป็นแล้วผัดซีเรียสได้เลยบัดนี้
คิดหลาย
บัดนี้โรคก็รุมเร้า มันเข้ามาแทรกซ้อนเลยบัดนี้ซั่น มันเข้ามาในร่างกาย เพราะว่าคนเฮาน่ะมีอะไหล่ ไม่มีอะไหล่นะ มีแต่ชิ้นเดียว ทุกอย่างในร่างกายมีชิ้นเดียว หัวใจก็ชิ้นเดียว ตับชิ้นเดียว
บ่คืออะไหล่รถเด้
บ่คืออะไหล่รถ รถมันมีอะไหล่เนาะ คนนี่บ่มีอะไหล่เด้
อันใดไปหา
ตัวใด มีแต่อย่างละชิ้น
ตัวใดสมัครก็เอาออกนอก เอาตัวนี้เข้ามา เออ เราต้องเป็นแบบนี้
อันนี้ซะ ผู้เชี่ยวชาญ
ตัวนี้เอาออกซะก่อน
ผู้เชี่ยวชาญในการย่างปลา
เออ เฮาก็ต้อง เฮาปะบ่ได้ ช่วงนี้มันให้มันสมัครแห้งๆ เฮา
มันสมัครซะก่อน เฮาจั่งอันเอาไว้โดนๆ
ติ ได้ จั่งเอาแนวปิดแบบนี้
พอดี
แต่ช่วงนี้เฮาก็ต้องย้ายไปย้ายมา
อันนี้ซะ
ซั้นจั่งบ่เปื่อย
เออ
ตัวไหนมันสมัครออกมานอกซะก่อน ตัวนี้เข้ามา
สมัครเอาออกไปผึ่งไว้ทางนั้น โอ้ ลมพัดเย็นเด้บัดนี้
จั่งนั้นเฮาก็ปะได้เลย
ขนาดกันนี้ สมัครแล้วเนาะ
จั่งมา เออ เดี๋ยวต้องปกแหมต้องเดี๋ยวบัดนี้
โอ้ โอ้โห โห
ฟ้าผ่าดู
ฟ้ามาได้บัดนี้
ฟ้าผ่าดูมากุ้มนะ กล้วยตายตอนนั้นนะ
เออ ยามมื้อแลงส่ำนี้เลยเฮ้ย ฟ้าผ่าควายดอกมะกุม
เออ หั่นแหละ บ๊ายบาย
ยามมื้อแลงยังสิเข้าคอเข้าแลง ฟ้าฮ้องฟ้าเปรี้ยงแล้วสิได้หาทางไปได้บัดนี้
เมือเฮือนเมือซานได้ติ
หาทางไป ฟ้าฮ้องฟ้าเปรี้ยง
แม่นหั่นแหละ เมือเฮือนเมือซานได้เลย จังหน่อยก็ จังหน่อยมันก็ไข่เลยบัดนี้ ทานก็อ่อนแล้ว ปีบัดทีนี้
อันนี้กวนมะขามมา
ขามใส่กะทิ
มะขามใส่กะทิ อันนี้กวนมะขาม อันนี้
ขามใส่กะทิ
โอ้ย หลายอย่าง หลายอย่างหาแต่ละอัน แต่ละมื้อนี่ โอ้ย กินสามคาบพุ้นเนาะ
ตุนอาหารไว้กิน
เช้า เที่ยง แลง
เพราะว่าโควิด ไปตลาดไม่ได้
เออ อันนี้กวนมะขามไว้ ไว้ถ้าอันจ้ำข้าว <laughs> จ้ำข้าวเหนียว
จ้ำข้าวเหนียว เพราะว่ามันสิอันนั้นไว ตัวสิไปย่างมันบ่แห้ง มันสิเน่า
อะไรย่างแดดมันสิเน่าก่อนติ
เพราะว่า
ฝนมากะหิ้วออกหิ้วเข้าเลย ย่างถังมันจะแล้ว
ย่างถังมันสิแห้งเร็ว
อันนี้พอดีจ้ะ พอดีทอด พอดีปิ้ง
ก็เป็นแดดเดียวก็พอดีเลยเฮ้ย บัดนี้
พอดีแดดเดียวติ
เออ พอดีเนื้อแดดเดียวทอดก็
โอ้ย แซ่บ เสียงฟ้าก็ดี
น้องมันบึ้มมาเลย
พูดนะ เอา เสียงฟ้า ฟ้าร้องฟ้าแลบ
ไปถ่ายฟ้ามันคือมืดเดียวไปนะคุณ เป็นถ่ายมันเป็นแบบนี้
มืดเท่าแล้วคุณ
กล้องมาถ่ายส่งไป ถ่ายส่ง
เบิ่งแน่ค่ะ พุ่นนะ มืดขนาด ฟ้ามืดขนาด ฝนจะมาแล้วค่ะ
ได้สักวัน ดีกลับแล้วแห้งแล้วค่ะ อันนี้เสร็จแล้วนี่ ก็เลยเอาใบตองมาปกได้ ผ้าแต่อันนี้บัดนี้ มันบ่ติดเลยบัดนี้เฮ้ย
เฮ้ย คือเร็วแท้ รวดเร็วแท้
โอ้ย คันแม่นเฮาทานตัวมันสิเปื่อยเลยเป มันสิบ่งามเลยบ่ อยากเอาใบตองปกอันนี้ เออ เห็นมันก็แดงงาม
ผู้เชี่ยวชาญชำนาญการในการย่างปลา เด็กค่ะ ย่างใส่ถังนี่ง่ายๆ ค่ะ ฝนตก ฟ้าฮ้องก็บ่เดือดร้อน ฝนก็กำลังสิมาอยู่ดอก แต่หากอันย่างอยู่ในเฮือน บ่ได้ยาก บ่มีปัญหา แหมคือกัน คักคือกัน
เศรษฐกิจพอเพียงตัวนี้
พอเพียงอันนี้ติ
เดี๋ยวให้กลับไปอีก
เศรษฐกิจพอเพียง
จังปก
อันนี้ เฮ้ย อันนี้ มัด สมัดไปเลยค่ะ
สมัดนี่ไง บ่ติดบัดนี้เฮาละ
เออ บ่ติดเลยบัดนี้
อันนี้
เออ
เอาหันเฮาซ้อมจะให้มันเปื่อย
ยันติดเด้
ยันมันติดคา
มันบ่ติดละ สมัดแล้ว ผู้ใดฝนก็
ประมาณ 1 ชั่วโมงเฮ้ย 1 ชั่วโมงนี่
1 ชั่วโมงบ่
1 ชั่วโมงได้เลย เฮาย่างถังนะ
บ่
ถังมันอบอันนี้
เออ
ถ้าตากแดดทั้งวันแมงวันตอมบ่เอา
โอ้ อันนี้ 1 ชั่วโมงก็ได้
1 ชั่วโมงเก็บได้
ฝนก็จะมาแล้วได้อผม แต่หากบ่เดือดร้อนดอก เพราะว่าย่างถังมันแห้งอยู่แล้ว ถังอยู่ในเฮือนนะ
ย่างถังไฟอ่อนๆ ไว้เดือดร้อนก็เท่า
พุ้นน่ะ ลมพัดละ โอ้ มาละ ฝนมา ชั่วโมงได้ผลติ 1 ชั่วโมงก็ได้ผล
เดี๋ยวจะ เฮ้ย เฮาก็สำเร็จเสร็จสิ้นแล้ว เฮาสิยากนะ กลับเรียบร้อยบัดนี้
แมงวันบ่ได้ตอมเลย
แมงวันบ่ตอม
สมัดเรียบร้อย บัดนี้ก็เอาอันใบตองมาห่มแม่นบ่บัดนี้
บัดนี้ใบตองคลุมปิดไว้
ใบตองปิดไว้
เดี๋ยวมันสิห่มอยู่นี่แหละ เดี๋ยวมันก็เนื้อมันสิแดงไป
เนื้อแดงแม่นบ่
ค่อยๆ ย่าง
เนื้อจะแดง
ไฟอ่อนๆ ไปบัดนี้
ไฟอ่อนๆ
อันนี้เสร็จสิ้น
เสร็จสิ้น คลุมไว้ เออ เรียบร้อยบัดนี้ คลุมไว้เรียบร้อย
คลุมไว้ประมาณจักชั่วโมง
ชั่วโมงหนึ่ง
เก็บเลย
1 ชั่วโมงเก็บเลยว่าซั่น
เออ
โอ้
เก็บจะกินได้เลย ปลาแดดเดียว 1 ชั่วโมงเสร็จทุกอย่าง
1 ชั่วโมงเสร็จทุกอย่าง ใบตองก็เริ่มฮ้านแล้วดิ ขนมก็แดงเลยเนาะ ขนมก็แดงเลย ตองปลา
โอ้ มันตัวไปตากแดดพอดีเน่าเปื่อยเอ้ย พอดีเปื่อย
แม่เราให้ทอดพอดีคักเลย
ซ้ำ ทอดนี่พอดี
พอดีกรอบๆ
ถ้าแม่นว่าปิ้ง มันๆ ถ้าแม่นปิ้งอะบ่พอดี อันนี้ต้องเอาแห้งกว่านี้ อันนี้
ถ้าทอดพอดีค่ะ
ถ้าทอดพอดีเก็บเลยนะคะ เป็นปลาแดดเดียวเลยนี่
ปลาแดดเดียว
เป็นปลาแดดเดียวอร่อยค่ะ เคยกินน้ำลงไปคือแหน่งเหมือนท้อง
ทีนี้ก็ต้มน้ำกินพร้อมเลย น้ำขิงใส่ยะนาง ยะนางแดง ยะนางแดงเป็นยาเด้ แต่ละบ้านละบ้านก็ควรปลูกไว้เด้ ยะนางแดง บ่แม่นยะนางแกงหน่อไม้นะคะ ยะนางแดง เอาไว้ถ้าต้มกินแบบอย่างแม่อยู่ค่ำที่ออกลูกใหม่ เอาไปต้มกิน มันจะเป็นยา มันจะเป็นยา ยะนางแดง อันนี้ค่ะ ใบยะนางแดงนี่ ใบยะนางแดง ต้มกินเวลาอันนี้ ต้มใบยะนางแดง ใบมันเป็นแบบนี้นะคะ นี่ อันนี้เอิ้นว่าใบยะนางแดง ใบยะนางแดง ต้มกินเป็นยา ช่วงนี้ก็ต้มน้ำขิงเด้อค่ะกิน อันนี้จะต้มยะนางแดง อันนี้คือกาค่ะ กาต้มน้ำค่ะ ย่างปลาพร้อม ต้มน้ำขิง กินใส่ใบยะนาง ขับเสมหะ ขับเป็นไข้ ให้เป็นไข้เป็นหวัด เอาเป็นหยังคือสะเอะอันนี้ กำลังฮ้อน กำลังจะฮ้อน คันแม่นว่าอัน ถ้าบ่เห็นตอนแดงๆ บ่เห็นตอนสุกอะ แสดงว่าแบตเบิด แบตเบิดก็คือดับไปเลยนะคะ เพราะว่าแบตเบิดมันจะดับไปเลยนะ กับ ยังบ่แดง มันยังแดง เหลืองอ่องต้อง แดง มันก็อันสมัดแล้วเนาะ หลายแล้วเนาะ
เฮาย่างอันนั้น คันแม่นเฮาต้องย่างพื้น มันจั่งแดงคัก
เออ
อันนี้กับปลา อันนี้หั่นปลาเฮาหมักแล้วหั่นนะ มันสิบ่อยากแดงเด้ ปลาเฮาหมักใส่ตู้เย็นหั่นนะ แต่มันสิเป็นขาวสิแหละ มันจั่งบ่ขิว เฮาบ่ให้มันขิว อันขิวอันนั้น เฮาเลยบ่ได้ใส่อันดังๆ
เฮาดังถ่านนะ มันจะ
แล้วก็เอาไม้อันนั้นมาใส่ ไม้แดงพุ้น เอา
มันสิขิว มันสิขิวบ่
เอาสีจักหน่อยบ่เป็นหยัง เอาไม้แดงมาใส่ก็ได้ ควันขึ้น
มันสิเป็นสีนี้แม่นบ่
มันก็เป็นแดงจักหน่อยเลยบัดนี้ เดี๋ยวเราจะเอาสีมาใส่ มันสิเอาสีแดง เอาไม้แดงมาใส่ เดี๋ยวกาบไม้แดง
จะเป็นสีแดงอ่องต้องค่ะบ่
เออ เอากาบไม้แดงมาใส่ อันนี้ส่วนนี้มันสิฮ้อนแฮง มันก็แห้งก่อน
มันสิสุกเร็วบ่
เออ มันก็แห้งก่อน อันนี้เพิ่นเฮ้ยยากซ่าหยังเป้มเอ้ย ใส่ถังตัวจื้อไว้บัดนี้
ย่างถังนะติ
ถังมีประโยชน์เด้อ
มันต้องง่ายแท้ติ
เออ บ่ต้องไปยุ่งยาก ถ่านตั้งคันย่างเลย เดี๋ยวเอาไม้มาใส่หน่อย มันคงจะมันสีแดง กาบไม้แดง
มันสีแดงอ่องตองที่กาบไม้แดง เอากาบไม้แดงมาย่าง
อันนี้ให้อภัยเอาซ้ำนี้เลย อันนี้ไม้แดงกำลังควัน
ไม้แดงกำลังควันที่ไม้แดง วันนี้มันก็สิลมควันก็สีแดงจักหน่อย
เออ เอาจักหน่อยเนาะ บ่ต้องเอา
แม่น ไม้แดง มันก็เริ่มสีแดงแล้วนะ จากขาวเป็นแดง ฝนตกทางนอกพุ้น ทางนอกฝนตก ทางนี้ย่างปลา
ตู้เย็นปลาตัวหมักมาแล้วนี่ แดงมันก็สิบ่แดงแบบอันนั้นนะ
มันสิบ่คือเฮาอะ เอาสดๆ
เออ นี่บ่ เอาสดๆมาแล้วคั่วเอือบหมักใส่เลย ย่างแล้วใส่รสดีอย่างเดียวนี่ โอ้ยแดงก่อน
มันสิแดง
เออ อันนี้คือแบบเป็นปลา คือเป็นปลาเอือบก็แม่นเนื้อมันนะ มันบ่เค็มกับบุหลาย
บ่เค็มแม่นบ่เลยใด บ่ได้ซีมบ่ บ่ได้ซีมบ่ สิบ่เค็มบ่
นี่ไหนจี้
ใส่เกลืออย่างเมามันขนาดใด
อันแล้วจะเอาตัวขาดๆเนี่ยมาจี้ไว้
ใส่เกลืออย่างเมามันผู้ใด
เอามาใส่กับตัวนี้มาแล้ว
บ่ได้ธรรมดาใส่เกลือ
อันนี้ให้ทานเนาะก็เอากับพื้นผสมน้ำแน่
ก็ลูก
คักเลยค่ะ
คักเลย
พวกเราจะเอาไปถิ่มในกล่องไอ้นี่ เอาใส่ย่างปลานะเฮ้ย มีคนไปถิ่มเมื่อเช้านี่
แม่น ว่าย่างปลาเลยเนาะ
มาแกะเอาจาน
ได้ปลามา บ่
จะไม้แดงบ่ได้ค่ะ
เด้ โอ้ ได้ปลามาก็ย่างเลยเนาะ เพราะว่ามีถังย่างค่ะ บ่ต้องไปอันตากแดดให้มันยาก อันนี้ผัดปิ้งส้มได้พอดี ส้มปลา กำลังพอดีมันๆนี่ล่ะ สิปิ้งกิน มันจะแซ่บได้ ปิ้งมันๆ ปิ้งปลาส้ม อันนี้คือบ่ได้ไปไส อยู่เฮือนฝนตก หลีกโควิดเด้ พากันหากินอยู่เฮือน บ่ได้ไปเลาะ กินแนวส้มๆ พุ้นได้ เฮ้ย มีด่างนั่นนี่ เป็นด่างนั่นนี่ จะทำให้ร่างกายเป็นด่าง มันจะไม่ติดโควิด ถ้าร่างกายเป็นกรดมันจะติดโควิด อันนี้ก็หมอเว้ามา ได้เว้าตามหมอ หมออันสันนิษฐานมา หมอเว้าอะนะ หมอวิจัยมา ทางนี้ปิ้งจนสุกแล้วทางนี้ ทางนั้นกำลังปิ้งอยู่ปลาย่าง ซิมเบิ่งดู
กินกับน้ำอ้อยนา
เค็ม
ถ่ายน้ำอ้อยนา
เค็มหรือบ่เค็ม เค็มหรือบ่เค็ม
เออ มันเห็นงามอยู่บ่ เออ บ่ได้เอากะหอมกระเทียมใส่นำเนาะ
คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าฝนตกแล้วค่ะ ติดตามตอนต่อไปได้นะคะท่านผู้ชม ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ รักษาสุขภาพให้ดีด้วยค่ะ ช่วงโควิดค่ะ หลีกเลี่ยงการชุมนุมค่ะ แล้วก็ไปไสก็ใส่หน้ากาก ล้างมือ
เค็มบ่
อย่าไปตอนอัน 3 ทุ่มนะ เพิ่นว่าห้ามไปเพิ่นว่า ทางนี้มีการปรับกันแล้วเด้ คนละ 6,000 ซั่นเพิ่นว่า บ่ให้ไปอันเกิน 3 ทุ่มนะ ทีนี้หลีกเลี่ยงชุมนุม โปรดรักษาสุขภาพให้รอดพ้นปลอดภัยด้วยนะคะทุกคน โชคดีจงเป็นของท่านนะคะ ตลอดปีและตลอดไปค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า